กดลด delay ตีบอส ไม่เกิด เข้าตีบอสไม่ได้ ตอนนี้ สี่ทุ่มสองนาที กด buff ตีบอส buff 100% เสียเพชร เพชรหาย แต่ตีบอสไม่ได้ ไม่เกิด ดูไปเรื่อยๆนะคะ อ่านหน้าจอหน้าโลกด้วยนะคะ คนโข่งเยอะแยะ ว่ามันแหลก คุณเคยเข้ามาดูแลบ้างไหมคะ ไม่ใช่มีแต่โปรโมชั่น สี่ทุ่มสามนาทีแล้ว ผ่านไป1นาที ก็ยังไม่เกิด ก็ยังตีบอสไม่ได้ ที่กิจกรรมมาเอาเข้ามาได้ พรุ่งนี้มีกิจกรรมหมูเอามาดูดตัง แต่เซิร์ฟไม่ดูแล เพิ่งจะเข้าตีบอสได้ เข้ามาก็ค้างอีก lag กด skill ไม่ไป ดูที่ skill ด้วยนะคะ ว่ามันค้างมัน lag แค่ไหน ไม่ใช่ที่เครื่อง ไม่ใช่ที่คอม แล้วก็ไม่ใช่ที่เน็ต พอเล่นฮอนเล่นอะไรปกติหมด ลองเข้ามาถามคนในเซิร์ฟบ้างนะคะ ว่าใคร lag บ้าง สี่ทุ่มสี่นาที เพิ่งได้ตีบอส กด skill ไม่ได้ กลายเป็นตีธรรมดา แล้วกดเพชร เสียตังกด buff 100% ไปเพื่ออะไร ตีบอสก็ไม่ได้ ดูแลบ้างนะคะ มีอะไรชดเชยไหม ก็ไม่เคยเห็นมีอะไรชดเชย เซิร์ฟ lag ทีไรก็ไม่มีชดเชยให้ผู้เล่น แต่หาแต่กิจกรรมมาลง มาดูดตัง เปิด7เซิร์ฟ คนเล่นมันก็ไม่ได้มากมายเป็นพันเป็นหมื่นขนาดนั้น เปิดมาให้มัน lag มันทับกันยิ่งหนัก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 ไปใหญ่ คิดจะปรับปรุงดูแลบ้างไหมคะ เกมไม่ได้มีเกมเดียวนะ เกมมีเยอะ ถ้าคุณไม่ปรับปรุงไม่ดูแล ก็เดี๋ยวก็คงเลิกเล่นกันแล้วล่ะค่ะ ไปกันหมดก็ไม่มีใครเสียตังค์ให้เกมของคุณแล้ว คุณก็คง ไม่ได้เงิน เซิร์ฟก็ล่ม เกมก็ล่ม ฝากดูแลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ